เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำ น้ำพริกสะเดา ตำนาน มันเป็นตำนานเลยเพราะว่าอันเนี้ยคือ สูตรย่าคำสิงนะคะ นี่เราก็จะมีลูกมือเป็นเด็กเล็กนี่นะเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างในการทำน้ำพริกสะเดาในวันนี้นะคะไปดูกันเลย ก็วัตถุดิบที่ใช้ในการทำน้ำพริกสะเดาสิ่งที่ขาดไม่ได้คือปลาทู แล้วก็มีมะขามเปียกเดี๋ยวเราจะบี้ให้น้ำมะขามออก พริกป่น มีหอมแดง น้ำตาลปี๊บและสิ่งที่ต้องกินคู่กันก็คือสะเดานะคะเดี๋ยวเราก็จะลวกสะเดาด้วยตอนนี้ยังเป็นสะเดาสดอยู่ลวกนิดนึงนะคะโอเคแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะใหญ่ๆแล้วก็พริกป่นก็อันนี้ก็ประมาณถ้วยหนึ่งเลยนะแล้วก็หอมเราก็จะหอมแดงนะคะหั่นฝอยเรียบร้อยน้ำมะขามเราก็บี้เรียบร้อยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหอมแดงลงไปผัดในกระทะนะคะ แล้วก็นี่นะคะปลาทูที่จะเป็นองค์ประกอบหลักเราก็เอาเข้าเครื่องบดปั่นเรียบร้อยตอนนี้ก็จัดใส่ชามเพื่อเตรียมผสมไฟนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อยเพื่อจะทำการเจียวหอมแดง
ใช่ หอมแดง ต้องเยอะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ใส่น้ำมันลงไปแล้วนิดหน่อย ให้น้ำมันมันร้อนหน่อยๆเดี๋ยวเราเอาหอมแดงลงไปเจียว ที่มันเปาะแปะเพราะว่ากระทะมันเปียกนอก เดี๋ยวตกใจไปอ่ะพอน้ำมันเริ่มเหลวๆตัวนะคะ เราก็จะเอาหอมแดงใส่ลงไป
อย่าโหสิ น้ำมันน้อยไป
อ้าวน้อยไปอีกเหรอ
อืม
อ่ะใส่น้ำมันเพิ่มอีกนะคะ
เดี๋ยวมันจะเจียวไม่ได้
อ๋อมันจะเจียวไม่ได้นะคะอ่ะ
ร้อนไม่เยอะไง
อ๋อ นี่ไงหอมสำเร็จแต่หนูต้องเอาเก้าอี้มาปีนค่ะ เราก็จะผัดไปนะคะวันนี้เรามีกองเชียร์เป็นเด็กเล็กนะคะ
เอาเลย
ระวังกระเด็นเข้าตาลูกอย่ามือหนู
เราอย่าจับนะ
ร้อนแล้วนะเอาถอยออกมากระเด็นแล้วลูกเดี๋ยวเข้าตา โอเคเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะเป็นการเจียวหอม
ก่อนเลย สำเร็จแล้วนะ
แล้วเรามีแม่ครัวตัวน้อยด้วยนะคะ แต่ว่าแม่ครัวต้องใช้เก้าอี้ตัวอื่นนะเก้าอี้นี้มันเตี้ยไป เนี่ยเราก็จะรวนไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วนะคะกลิ่นหอมเจียวนะคะ ก็บีบีบีมันให้มันแตกๆออกจากกันนะคะ
น่าทำอะไรคะ น่าดูอะไรอยู่คะ
ดูป้าเจี๊ยบทำ
จ้ะ
เราก็จะเจียวไปเรื่อยๆนะคะให้มันเป็นสีเกรียมๆนะคะ
ให้มันเหลือง ให้มันเหลือง
ให้มันเหลืองหอมนะคะ
ได้ไหมวันนี้
ใกล้แล้วนะคะตอนนี้สีก็เริ่มเกรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันเกรียมอีกนิดนึงนะคะ
ได้แล้ววะ ใหญ่กว่าหน่อย น่าจะได้แล้ว
ตอนนี้ความเกรียมก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะเราจะให้หอมมันกลิ่นออกเยอะๆแล้วก็เกรียม เป็นแบบเหมือนกับทอดกรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ขนาดกรอบขนาดนั้นนะคะให้มันมีความ กรอบกรอบแค่อะไรนะเข้มขึ้นมานะคะ พอเริ่มได้ที่นะคะเราก็แหวกให้เห็นกระทะนะคะแล้วก็เอาเนื้อปลาทูของเราที่บดแล้วใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำมะขามนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ แล้วคลุกเคล้านะคะ
น้ำตาลใส่มา
แล้วก็เอาน้ำตาลนะคะ
ใส่มา
ที่เราตวงไว้นะคะ
ใส่ไหนหมดเลย
ประมาณ2ช้อนกลางเนี่ยนะคะ
ป่นใส่นะ
แล้วก็พริกป่นของเรานะคะ ใส่หมดนี่เลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ จะมีกลิ่น ตอนนี้กลิ่นที่เด่นสุดก็คือกลิ่นของหอมแดงที่เราเจียวตอนแรกนะคะ เราจะบี้บี้บี้ทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ ส่วนน้ำมะขามเราแบ่งเมื่อกี้เราใส่ไปครึ่งหนึ่ง
อ๋อน้ำ มะนาว
นะคะ
ตามเปรี้ยว
แล้วก็ เติมน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงนะคะ
ตามเปรี้ยว
แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของย่าคำสิงนะคะ ย่าคำสิงอยู่ที่ เมืองย่าโม เป็นสูตรโบราณ
ปลาหวานเราใส่ปลา
เราไม่ต้องไปจิ้มปลาให้มันลำบากเอาปลาลงไปเลยนะคะจะได้จิ้มง่ายๆแล้วก็เอาสะเดามาแก้มแค่นี้ก็แบบสุดยอดของตำนานนะคะ น้ำปลาหวานย่าโม
นี่อีกทีนึง
ตอนนี้นะคะทุกอย่าง คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทสนะคะ นี่นะคะ มันจะมีความเปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วก็นุ่มเนื้อปลานะคะ แล้วเดี๋ยวเรากินกับสะเดาขมๆมันจะเข้ากันมากเลยค่ะ คือตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจัดใส่ถ้วยกันเลยและนี่นะคะหน้าตาที่เสร็จแล้วของน้ำพริกสะเดา สูตรย่าคำสิงนะคะและเราก็จะแก้มกับ ผักสะเดาค่ะเราจะกินตรงบริเวณเม็ดนะคะรูดใส่ช้อนนะคะแล้วก็เอาน้ำพริกโปะแซ่บหลายมากๆค่ะก็ฝากติดตามเจี๊ยบเข้าครัวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะมีเมนูอีสาน อะไรมาฝากกันอีกนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย